แล้วไอดอลของน้องล่ะครับ มีใครเป็นไอดอลฮะ
พี่อุ้มธีราทรค่ะ
พี่อุ้มธีราทร
เขาคือนักฟุตบอลที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเมืองไทย
เขาเก่งค่ะ
พี่เขาเบสิกแน่นแล้วก็ยิงคมค่ะ
ก็มีดีพอที่จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ ฟุตบอลมันไม่ใช่แค่กีฬา สำหรับผมฟุตบอลมันคือชีวิต ชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ การที่ได้ไปเล่นที่ j league มันเหมือนเป็นการเปิดโลกใหม่ของผม มันเป็นการก้าวเข้าสู่โลกที่ยากกว่าเดิม การฝึกซ้อมที่ j league มันยากกว่าที่คิด ทุกวันคือการสู้กับตัวเองเพื่อชนะขีดจำกัดของผม มันทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า นักฟุตบอลไทยก็มีดีพอที่จะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้ ในช่วงที่ผมไปในช่วงแรกก็มันเป็นความยาก หลายๆอย่างที่เราเจอทั้งเรื่องภาษาอากาศความหนาวที่มันหนาวมากแล้วก็ เรื่องคุณภาพของของตัวเองแล้วก็ที่แตกต่างจากผู้เล่นญี่ปุ่นนะครับก็ในช่วงที่ไปแรกๆเรารู้สึกว่าเราสู้เขาไม่ได้ทำยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยมันถึงกับขั้นที่ว่านั่งรถไปกับล่ามของผมที่เป็นพี่มิวนะครับตอนนั้นผมก็บอกกับพี่มิวว่าแบบ เหมือน ผมไม่อยากไม่อยากไม่อยากเข้าไปซ้อมเลยเพราะว่ามันมัน มันท้อด้วยที่แบบว่าทำไมเราถึงแบบสู้ไม่ได้ในในในช่วงนี้สักทีอะไรเงี้ยอยากจะขับกลับโรงแรมเพื่อเพื่อไปนอนแล้วก็แบบอยู่บนเตียงคือตอนนั้นคิดว่าที่นอนคือที่ที่ดีที่สุดในตอนนั้นเลยสำหรับผม กองเชียร์เป็นสิ่งสำคัญครับก็เวลาเราได้ยินเสียงเชียร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าที่ผมเล่นที่ญี่ปุ่นมันรู้สึกว่ามันมีพลังมันทำให้เราอยากจะบดขยี้คู่แข่งมันทำให้เรามีกำลังใจเรายิงได้แล้วเราอยากจะยิงเพิ่มอยากจะยิงเพิ่มอยากจะยิงเพิ่มเราไม่เราอยากให้กองเชียร์ของเรามันสนุกไปกับการเล่นของฟุตบอลของของทีมที่เราเล่นอยู่ความสุขของของแฟนบอลก็คืออยากเห็นทีมชนะและเราความสุขของเราเราก็อยากเห็นกองเชียร์มาเต็มสนามเพื่อมาเชียร์เราเล่นในสนามแล้วก็ส่งเสียงให้ให้กับเราเพื่อมันเป็นพลังให้กับให้กับทีมแล้วก็ตัวเราในการเล่นฟุตบอลครับ เป้าหมายตอนนี้ก็คือยืนระยะของตัวเองให้ให้ได้นานที่สุดครับก็อยากเล่นฟุตบอลให้ได้นานๆครับแล้วก็ทำผลงานให้ดีกับสโมสรครับเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกกับของทีมชาติไทยครับก็อยากอยากเล่นฟุตบอลอยู่เพราะว่าเป็นอาชีพที่รักที่สุดครับ
ยังถามจริงๆจากใจเลย ยังอยากเล่นทีมชาติ
ก็อยากเล่นครับถ้าอยากอยากเล่นทีมชาติเสมอครับไม่เคยไม่เคยปฏิเสธทีมชาติครับ
ครับ
แล้ววันนี้ความฝันของอุ้มคืออะไรคะ
ผมอยากจะขอทุนการศึกษาให้กับน้องนักกีฬาฟุตบอลหญิงนะครับให้กับ Academy บุรีราชนะครับก็เป็น Academy ที่ฝึกนักฟุตบอลหญิงแล้วก็มีนักฟุตบอลหญิงที่ติดทีมชาติทั้งรุ่น สิบหก สิบเจ็ด ด้วยครับ
ฟุตบอลหญิงเราไปบอลโลกนะครับ
สุดยอดสินะขอบคุณมากเลยขอบคุณแทนนะฟุตบอลหญิงนะคะอ่ะงั้นวันนี้โชว์ฝีมือหน่อยนะคือไอ้ฝีมือเรามีอยู่แล้วช่วยให้เกียรติพี่ๆเขาทั้งสองคนนี้พร้อมไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับไปฟุตบอล ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอบคุณ
วันนี้ผมจะมีเกมมาให้เล่นก่อนอื่นเดี๋ยวลองดูนี่กันครับ คุณจำการเตะครั้งนี้ได้ไหมครับ
อันนี้เตะมุมเข้าไปเลย
วันนี้ผมจะท้าพี่อุ้มเตะมุมครับผม
โจทย์นี้เป็นโจทย์ที่อุ้มเคยทำได้มาแล้วนะครับในสนามแข่งขันจริงก็คือการเตะ corner เข้าประตูครับแต่ความยากของเราคือเรามีเป้าอยู่สี่จุดครับบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างซ้ายให้อุ้มเลือกได้ว่าอยากยิงที่มุมไหนครับ
โอเคครับก็ลูกที่ผมยิงที่ให้ดูมาเมื่อกี้ก็เป็นหลายปีแล้วเนาะผมก็เลือกจุดตกที่คล้ายๆกับที่ผมยิงได้แล้วกันคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม
โอเคครับพร้อมไหมครับ
เจอกันครับ
น้องการครับคือลูกที่อุ้มยิงได้เนี่ยคือตำแหน่งตกใกล้ๆเบอร์สาม
อืม
ค่ะ
แล้วทีมงานให้โอกาสอุ้มห้าครั้ง
โอเค
ยิงโดนเป้าหนึ่งหรือสามได้หมด
แค่เข้าก็ยากแล้ว
หนึ่งใช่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 
แค่ยิงเข้าไปไม่ต้องมีหมายเลขก็ยาก
โอ้โห จริง
นึกภาพความโค้งครับมันจะต้อง
แล้ว
เออ
โค้งครับทีนี้ความยากคือวันนั้นฝนตกหนักมาก
อืม
แล้วก็ดินค่อนข้างนิ่มนะครับ
อ๋อพอเตะแล้วดิน
นะครับเราก็เลยให้อุ้มเนี่ยวางในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับที่เตะมุมแล้วแต่อุ้มเลยว่าจะเอาตำแหน่งไหนก็ได้
อืม อืมโอ้แล้วซ้ายด้วย
เท้าซ้ายอุ้มเนี่ยครับสั่งได้ครับทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับเนี่ยครับเป้ามันเนี่ยครับตำแหน่งก็คือใกล้ๆจุดเตะมุมนะครับ นี่แววตามุ่งมั่นของอุ้มครับ หนึ่งกับสามนะครับคือเป้าที่อุ้มเลือกครับ ลูกแรกครับ
เฮ้ย หู
มันเฉียวอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
มันเฉียวมันเข้านะ
นิดเดียวนิดเดียว
มันเข้าแต่ไม่โดนเป้า
ครับ
ไม่โดนเป้าครับคืออุ้มจริงๆเนี่ยการเตะเข้าโกก็ถือว่า ก็ยากแล้ว
โอ้ยากมากพี่
เป็นเป็น target ที่เราต้องเปิดเข้าไปแล้วให้เพื่อนวิ่งโถม
ใช่
แต่ทีนี้พอเรามีเป้าไปกำหนดอ่ะมันมันยากขึ้นเยอะไหม
มันยากยิ่งกว่าเดิม
เราเราควรท้าอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ควรใช่
ไม่ควร
เอาแต่ท้าไปแล้ว แล้วนี่เป็นโอกาสที่อุ้มจะพัฒนา skill มากขึ้น
ครับ
รายการก็เลยเอาป้ายไปวางไว้
โอเค
ก็นั่นแหละ
แต่ไม่ยิงไม่ยิงเข้ามานานแล้วแต่นี่เจอเจอการท้าแบบนี้โอ้โหท้าทายมากเลย
ผมพยายาม ผมพยายามจะหาการสร้างมูลค่าเพิ่มในในโจทย์รายการ
อ่า
เฉียบ
อ่าแล้วอุ้มจะได้ up skill
อ่า
นะลองดูอีกทีโอกาส
อุ้มก็เตะเหมือนพี่สอนแหละที่พี่เคยสอนไปอะเตะอะไรเตะกันเลย
โอ้โหนี่
ครับ
นี่ผมว่าผมกล้าแล้วนะคุณกล้ากว่า
ได้หนูหนูหนูเคยบอกอุ้มไปแล้วว่าเตะยังไง
คุณกล้ากว่า โอกาสครั้งที่สองครับ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห คือมันเป็นจังหวะพอดีหรือว่าจริงๆมุมนั้นคือมุมที่มันเป็นไปได้
เรามองว่ามุมนั้นมันเป็นมุมที่เราสามารถเปิดแล้วก็มันมันมีโอกาสที่จะเข้าเป้ามากกว่า
เพราะอุ้มเขาเป็นคนเลือกเลขเอง คืออุ้มมั่นใจว่าเลขเนี้ยเป็นเลขที่เรามีโอกาสได้มาก
ใช่เป็นเลขที่มีโอกาสที่ผมจะสามารถ เปิดไปที่จุดตรงนั้นได้อะไรเงี้ยครับ
คืออย่างนี้ฮะคือภารกิจเนี่ยสำเร็จแล้วเป็นธรรมชาติของทีมงาน
อืม
Super Hundred ครับคือเราไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆครับก็เลยขออุ้มว่าขอเลขหนึ่งหรือเลขสามอีกทีได้ไหม
ครับ
จึงเป็นที่มาของโจทย์นี้ครับ
ว่างเนอะ
ได้คืบเอาศอก
ให้โดนหมายเลขสามอีกครั้งหนึ่งหรือว่าให้โดนหมายเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมสู้ครับ
ไปครับ
โค้งมากครับเท้าซ้ายอุ้มนี่โค้งจริงครับ โอ้เดี๋ยวแววตาเขามุ่งมั่นมาก ลูกแรก
อุ้ย เสาเสา
ของจริงลูกนี้รับยากมากนะครับ
เข้าด้วยนะเนี่ย
ดูความโค้งครับ
เออชิ่งอันนี้เข้าเลยเนี่ย
โอ้โห
โค้งปลายด้วยโค้งปลาย
โค้งมากครับ
จะไปรับยังไงเนี่ย
ขออีกทีครับ อีกครั้งครับ หนึ่งหรือสามนะครับ
เฮ้ย
โอ้ ไม่มีปัญหาครับ โอ้โห
โอ้
สมฉายาก็จริงๆครับซ้ายปีศาจครับธีราทร บุญมาทันครับสุดยอดครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ อู้นี้โค้งมากนะครับ
ทำไมมันสวยอย่างนี้
อือหือ
แล้วตกที่เดิมครับพี่หอยเนี่ยคนเตะบอลจะรู้เลยว่ามัน
มันโค้งโค้งมากฮะ
มันยากมากด้วยครับมันยากมากๆครับ
โอ้โห
โอ้โหและสนามก็สวยมากครับ
โอ้โห
ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอบคุณมากๆครับ
รู้สึกไงบ้างครับพี่อุ้ม
ก็ดีใจครับที่เออ มันเข้าคล้ายๆตอนที่เราเตะ เอ เอฟ ซี ครับ
แล้วแล้วความยากของโจทย์นี้เป็นไงฮะ
โอ้ยากมากครับเพราะว่ามันลูกนี้มันหลายปีผ่านมาแล้วครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเตะเข้าด้วยครับ
โอ้ซ้ายสั่งได้ครับอุ้มธีราทร บุญมาทันครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้เห็นกับตาแล้วว่าคนที่ก้าวขึ้นจากการเป็นนักฟุตบอลเด็กๆพัฒนาสู่เป็นเยาวชนทีมชาติเป็นทีมชาติคว้าแชมป์ระดับสโมสรในประเทศและระดับ j league เขาพัฒนาตัวเองอย่างไรมีวินัยอย่างไรมีความคิดอย่างไรผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าอุ้มธีราทร บุญมาทันครับ
ครับ
อุ้มครับที่กลางเวทีเลยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับช้างศึกนักฟุตบอลทีมชาติไทยเขาติดทีมชาติครั้งแรกอายุสิบสองนะครับติดมายาวนานจนถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบสองปีวันนี้ได้รู้จักกับอุ้มได้ทราบเรื่องราวชีวิตของเขาการฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตของเขาและการเป็นแบบอย่างของเขาทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
การที่อุ้มมาวันนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอีกเยอะมากเลยเนาะเพราะว่ามีเด็กไทยมากมายเลยอะที่เขาอยากเติบโตมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไม่ว่าจะกีฬาประเภทอะไรก็แล้วแต่ เขาวันนี้ได้รู้ว่าเฮ้ยมันต้องผ่านการเสียสละอะไรมาเยอะมากเลยเนาะเด็กแปดขวบจากบ้านมาฝึกอยู่ในวินัย แล้วอุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า เฮ้ยมันต้องเคยผิดพลาดมาเยอะๆอะใช่ไหมเราขนาดได้เป็นทีมชาติแล้วยังถูกคัดออกไม่ได้ไปในรอบแรกเนาะที่ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แล้วดูสิว่าครั้งนั้นน่ะกับวันนี้ที่ได้เป็นแชมป์ j league อะ จากคนที่ไม่เคยถูกเลือกอะจนมาเป็นแชมป์อะเฮ้ยมันมีเส้นทางนะมันมีวินัยมันมีความพยายามสุดสุดๆที่คนคนหนึ่งมันจะทำได้เนาะแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณไปยัง ทีมชาติไทยทุกคน ให้เหมือนอุ้มเป็นตัวแทนอะรวมไปถึงกีฬาทุกประเภทอะที่ทำเต็มที่จริงๆอะเพื่อพวกเราครูก็อยากฝากไปถึงกองเชียร์นะ คือครูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากอะเวลาที่เราเชียร์แล้วเราจะรู้สึกว่า เราเป็นคนแข่งเอง แต่อย่าลืมนะว่าเราเป็นคนแข่งเองอะเวลาเขาชนะเราดีใจเหมือนเราชนะ แต่เวลาเขาแพ้ เราก็ต้องยอมรับอะว่าเออนี่ก็คือทีมเราอะเรากองเชียร์ทุกคนคือนักกีฬาเบอร์สิบสองอะฉะนั้นถ้าเราไม่ทำตัวเราให้มันเต็มที่เราไม่เป็นทีมเดียวกับเขาอะเราจะเอาแต่ดีเหรอแล้วก็ไอ้ที่ไม่ดีเราไม่เอามันไม่ใช่ทีมเวิร์กเลยอะ สำหรับพวกเราเราอยากให้กองเชียร์นักกีฬาทุกคน เป็นทีมเวิร์กกับนักกีฬาด้วยแล้วเนี่ยแหละมันคือคำว่ากีฬาอย่างแท้จริงเนาะแล้วครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนขอบคุณอุ้มมากๆนะคะกับความเสียสละทั้งหมดที่ทำให้พวกเรามาตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้การครับอุ้มมา Super Hundred วันนี้ครับความฝันของเขาเป็นความฝันเพื่อผู้อื่นครับฝันอยากจะมอบงบประมาณเป็นทุนในการไปช่วยสนับสนุนดูแลน้องๆ Academy บุรีราชครับซึ่งเป็น Academy ที่ดูแลเด็กๆแล้วก็สนับสนุนเด็กๆติดทีมชาติมาแล้วหลายคนครับนี่คือความฝันของอุ้มครับทั้งสามท่านครับ
ขอเป็นตัวแทนผู้หญิงแล้วกันนะคะ
อืม
ที่กำลังจะส่งต่อไปให้ นักกีฬาฟุตบอลหญิงไทยของเรานะคะพวกเราทั้งสามคนให้ ผ่าน
ผ่าน
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้มครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตเรื่องราวความฝันความมุ่งมั่นความตั้งใจของอุ้มให้กับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างทราบนะครับช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไป เชื่อมั่นและศรัทธาในกีฬาฟุตบอลและนักฟุตบอลไทยทุกคนนะครับเรื่องความฝันตรงนี้ของอุ้มไม่ใช่ปัญหานะครับทางน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างยินดีมากครับขอมอบงบประมาณผ่านอุ้มนะครับ สี่หมื่น บาทจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
ขอบคุณครับ
อุ้มครับพี่ซุปทำรายการมานานเราทำรายการกับเด็กๆกับผู้ใหญ่ทุกคนผมถามเด็กๆหลายคนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคนที่รักกีฬาฟุตบอล จำนวนมากบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นแบบพี่อุ้มอยากเป็นแบบพี่ๆหลายๆคนพี่ๆเหล่านี้คือแบบอย่างครับเขาทำให้รู้ว่าความรักในสิ่งนี้สามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ความรักในฟุตบอลเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ถ้ามีเด็กสักคนหนึ่งเขามีพี่อุ้มเป็นเป้าหมายในชีวิตเขาบอกว่าโตขึ้นผมอยากเป็นพี่อุ้ม เขาต้องเตรียมตัวอย่างไร
ครับ
อยากให้พี่อุ้มพูดกับน้องๆผ่านกล้องตัวนี้ครับ
ครับก็อยากฝากให้น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมอดทนอดทนไม่ว่าเจออะไรก็อดทนแล้วก็ฝึกซ้อมให้ฝึกซ้อมให้หนักแล้วก็มีสมาธิมีวินัยกับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ พยายามโฟกัสในในสิ่งที่เรารักเรามุ่งมั่นแล้วว่าเราจะอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วก็เพื่อที่จะไปถึงฝันตัวเองในในในทีมชาติไทยก็ต้องแล้วก็เชื่อมั่นในในในตัวโค้ชเชื่อฟังในโค้ชที่ที่ฝึกซ้อมแล้วก็ อบรมเรามาอะไรเงี้ยวันนี้ผมมาถึงตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนก็สามารถเป็นอย่างผมได้แล้วก็ ประสบความสำเร็จในในเวทีฟุตบอลแล้วก็ทีมชาติไทยได้ครับก็ขอฝากน้องๆทุกคนให้สู้ๆแล้วก็ทำตามความฝันให้สำเร็จนะครับใน ในในฟุตบอลอาชีพครับ
คิดอย่างพี่อุ้ม ทำอย่างพี่อุ้มมุ่งมั่นอย่างพี่อุ้มฝึกซ้อมอย่างพี่อุ้มนี่คือแบบอย่างและแรงบันดาลใจของเราครับนี่คือหนึ่งในช้างศึกที่เราภาคภูมิใจนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับขอบคุณโก๋อุ้มของเราแล้วก็ขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างที่พาอุ้มมาสู่เวทีซูเปอร์เด็ดครับขอบคุณมากครับอุ้มครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกเราครับธีราทร บุญมาทันครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับอุ้มครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ